เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเก็บตัวอย่างเพื่อจะไปตรวจ Rapid พี ซี อาร์ ก็คือต้องแยงเข้ามาจนถึง nasopharynx หรือโพรงหลังจมูก เวลาเราจะแยงเข้าไปนะครับ เราก็เข้าที่รูจมูกแล้วตั้งฉากนะครับ ตั้งฉากกับหน้าเรานะครับ แตะไปที่พื้นแล้วก็ดิ่งไปที่นี่เลยนะครับ อย่าอย่าแยง อันนี้จมูกเรางี้นะฮะ ถ้าเราแยงตามจมูกตามสันเนี่ย มันจะขึ้นมาที่นี่ มันจะตรวจแล้วมันโอกาสที่จะพบเชื้อมันจะน้อยนะครับ ถ้าแยงขึ้น เราก็ต้องแยงนอนนะครับ นอนหน้าเราตรง แล้วเราก็แยงตรงๆ เนี่ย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 แกนแกนไม้มันจะอยู่แนวนี้นะฮะ เราก็กดเข้าไปเรื่อยๆ สอดจนกระทั่งมันสอดไม่เข้า ผมจะวัดให้ดูนะว่ามันลึกแค่ไหน เนี่ยนะครับ เนี่ยมันลึกขนาดเนี้ย เนี่ยเขาทำเครื่องหมายไว้พอดีตรงนี้เป๊ะเลยนะ เรากำลังอยู่ในภาวะการระบาดของโควิด แต่นี่คนจะไม่เข้าใจว่าเชื้อโรคเนี่ยมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ได้มีการใช้ rapid test หรือ rapid พี ซี อาร์ test ไปทำกันเอง ทางเราในฐานะที่เราเป็นแพทย์ทางหูคอจมูก ก็อยากจะมาช่วยอธิบายให้เข้าใจ อันนี้เป็นรูจมูกด้านหน้า ด้านหลังนี่ก็เป็นโพรง เป็นรูจมูกด้านหลังก็จะมาเข้าโพรงหลังจมูก เนื้อเยื่อของสองจุดเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เวลาเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นขี้ฝุ่น แบคทีเรีย ไวรัส เศษอะไรก็ตามเข้าไปเนี่ย มันก็จะมาติดอยู่ที่นี่หมด ทีนี้ในทางวิชาการเนี่ยที่เขาให้ทำ rapid test หรือ rapid พี ซี อาร์ test เนี่ย เขาต้องให้เราแยงเข้ามาที่ nasopharynx แต่นี้เราก็ต้องมาดูว่าทำไมจะต้องมาที่ nasopharynx เราก็มาพบว่าเนื้อเยื่อของ nasopharynx นะครับ คืออันนี้ กับเนื้อเยื่อในโพรงจมูกเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้ก็คือเนื้อเยื่อของโพรงหลังจมูก มันจะไม่เหมือนกับเนื้อเยื่อในโพรงจมูกนะครับ เนื้อเยื่อมันจะเป็นแถบนะครับ แล้วก็เซลล์มันจะแบนๆเนี่ย แล้วไม่มีขนนะครับ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นพวกเม็ดเลือดขาวคอยมากำจัดเชื้อโรคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ทั้งแบคทีเรีย ทั้งไวรัส ทั้งอะไรจะมาเกาะง่ายนะ ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ย เวลาเราจะตรวจหาเชื้อ เราจะต้องมาเก็บเอาจากส่วนที่เป็น nasopharynx หรือโพรงหลังจมูกนะครับ ทีนี้เราก็เลยอยากจะให้ความรู้ว่าเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเก็บตัวอย่างเพื่อจะไปตรวจ Rapid พี ซี อาร์ ก็คือต้องแยงเข้ามาจนถึง nasopharynx อันนี้ผมจะใช้ไม้จริงๆเลยนะ ที่ที่เราใช้อยู่ในทางปฏิบัติ หน้าตาไม้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย มีด้ามจับนะแล้วก็เราก็ตรวจดูสภาพหน่อยว่ามันมันเป็นยังไงบ้าง ด้านนี้เป็นด้านแข็งด้านนี้เป็นด้านอ่อนเวลาเราจะแยงเข้าไปนะครับเราก็เข้าที่รูจมูกแล้ว ตั้งฉากนะครับตั้งฉากกับหน้าเรานะครับตั้งฉากแล้วก็ดิ่ง แตะไปที่พื้น แล้วก็ดิ่งไปที่นี่เลยนะครับอย่าอย่าแยงอันนี้จมูกเรางี้นะฮะถ้าเราแยงตามจมูกตามสันเนี่ย มันจะขึ้นมาที่นี่มันจะ ตรวจแล้วมันโอกาสที่จะ พบเชื้อมันจะน้อยนะครับถ้าแยงขึ้นเราก็ต้องแยงนอนนะครับนอนหน้าเราตรงแล้วเราก็แยงตรงๆทีนี้ผมจะแสดงให้ดูนะครับว่า ไม้ที่เขาจัดไม้เนี่ยมันอ่อนแล้วตรงปลายเนี่ยก็จะมี เนื้อเยื่ออยู่นิดเดียวไม่เจ็บนะครับถ้าแยงตามหลักของหมอหูคอจมูกรับรองไม่เจ็บนะครับดูนะครับ อันนี้ ผม จมูกอันนี้ อันนี้สันจมูกถ้าผมแยง ขึ้นมันก็จะไปเก็บเอาไอ้ตัวตัวอย่าง จากจุดที่มันจะ ไม่มี จุดที่มันอุดมสมบูรณ์นะตัวเชื้อมันมาเกาะมากขึ้นเนี่ยเราก็แยงในแนวในแนวตั้งนะครับเนี่ยแยงเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับดูนะครับ ผมจะให้ว่าเอาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันนะ ก็อาจจะยังไม่ถึงอาจจะต้องแยงเข้าไปลึกสุดเลยนะครับดูนะครับ เราก็ นะครับเราก็แยงเข้าไป เนี่ยแยงเข้าไปเรื่อยๆนะครับมันมันไม่ได้เจ็บอะไรอะ ถ้าท่านทำตัวเอง แล้วท่านจะรู้ว่า มันจะเสียวๆนิดหน่อยนะ เราก็ค่อยๆแยงเข้าไปเรื่อยๆแล้วแต่ถนัดนะครับ เนี่ย เห็นไหมว่ามันลึกขนาดขนาดนี้ยังไม่ถึงเลยนะ เนี่ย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 แกนแกนไม้มันจะอยู่แนวนี้นะฮะเราก็กดเข้าไปเรื่อยๆค่อยๆสอดเข้าไป สอดจนกระทั่งมันสอดไม่เข้า พอมันพ้นรูจมูกข้างหลังแล้วเนี่ยพอไปถึงนาโสฟาริงแล้วเนี่ย มันก็จะติดละ เนี่ยตอนนี้ลึกละผ่านไปเรื่อยๆบางทีอาจจะจามนะบางคนนี่ครับก็เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยแยงละถึงละนะครับ ถึงโพรงจมูกด้านหลังละเราก็จะรู้สึกเจ็บนิดๆเราก็ต้องปั่น ปั่นปั่นนะครับปั่น ปั่นเนี่ยมือปั่นสักสองรอบสามรอบนะตอนนี้ เนี่ยมันเราเราจะรู้สึกเองว่ามันชนมือมันไม่ไปแล้ว ผมจะวัดให้ดูนะว่ามันลึกแค่ไหน เนี่ยนะครับเนี่ยมันลึกขนาดเนี้ย เนี่ย เขาทำเครื่องหมายไว้พอดีตรงนี้เป๊ะเลยนะ ก็เราก็จะได้ ตัวเชื้อติดมาที่ปลายนี้แล้วเราก็ต้องไปจุ่ม ในหลอดน้ำยาที่เขาจัดมาให้ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลละจะแต่ละบริษัทแต่ละ ยี่ห้อซึ่งมีทั้งหมดยี่สิบกว่ายี่ห้อเนี่ยเราก็ต้องมา อ่านดูวิธีใช้แต่วิธีแยงเนี่ย ต้อง ทำตามที่ แนะนำ